และนี่คือหนึ่งในเกาะที่สวยที่สุดในระยอง เกาะเสม็ด คลิปนี้เป็นคลิปที่เราได้ไปทริปกับวิชา ประชาคมสิ่งมีชีวิตพื้นทะเลเบื้องต้น พอไปถึงระยองเราก็นั่งเรือไปที่เกาะจากท่าเรือนวลทิพย์ประมาณ 30-45 นาที เพื่อความปลอดภัยในการนั่งเรือนะครับ เราควรที่จะใส่เสื้อชูชีพอยู่เสมอ และนี่คือนางยักษ์ประจำเกาะ วิวสวย ทะเลใสมาก จุดที่เราอยู่คืออ่าวลูกโยนครับ เป็นจุดอุทยาน
ด้วย
อุปกรณ์ที่เราได้เตรียมมา ควอเดต 25 คูณ 25 เซน ใช้สำรวจความหนาแน่นของสิ่งมีชีวิต โยน อิ พลั่วใช้สำหรับขุดดิน แล้วก็สีบครับ มีหลายขนาดเอาไว้สำหรับการคัดแยกสิ่งมีชีวิต แล้วก็ตักดิน
โซะโซะ
แล้วเราก็เอามาร่อนกับน้ำทะเล
เซะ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 
พวกเราก็สำรวจต่อไปเรื่อยๆ นี่ก็คือลูกปลา ปูหนุมาน ปลาเต็กเล้ง สวยมากแต่อาการน้องน่าจะไม่ดีแล้วถึงขึ้นมาที่ชายฝั่ง มีนักท่องเที่ยวเยอะมาก ส่วนมากก็จะเป็นชาวต่างชาตินะครับ พวกเรากำลังจะเดินไปที่หาดทรายแก้วนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ หาดนี้มีคนเยอะมาก ทรายขาวมาก เหตุผลที่ทรายขาวนะครับ เพราะว่าเกิดจากการแตกหักของซากปะการัง ที่มีแคลเซียมคาร์บอเนตเป็นส่วนประกอบ จึงเป็นหาดที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจกันมากที่สุด มีหน้าหาดที่กว้าง ไก่ย่างที่ดูน่าอร่อย
แต่เราจะไปกันต่อ เหมาสองแถวไปเป็นการขึ้นสองแถวที่มันมาก มีเนินหลายลูกสุดๆ จะขึ้นจะลงก็เร้าใจมาก และนี่คืออ่าวพร้าว เป็นจุดมุ่งหมายของเรา อ่าวที่เคยมีน้ำมันรั่วมาก่อน แต่เอาเข้าจริงก็ยังสวยมากๆ ฟื้นฟูให้สมบูรณ์ไว และมีสิ่งมีชีวิตที่หลากหลายด้วย และนี่ก็คือเพียงคอห่านที่เกาะอยู่บนขวด มันกำลังหาอะไรกินอยู่พอดี มันอาจจะดูน่าขนลุก แต่นี่แหละคือธรรมชาติ เม็ดกลมๆที่ทุกคนชอบเห็นตามหาดทรายเนี่ย ไม่ต้องแปลกใจนะคะ มันคือการกินอาหารของปูปั้นทรายนั่นเอง น่ารักใช่ไหมล่ะคะ
น่ารัก
และนี่คือนักสำรวจตัวจริง เอาสน็อกเกิลดำน้ำกันสนุกเชียว น้ำใสปลาเยอะมาก ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเคยโดนผลกระทบจากน้ำมันรั่วมาก่อน จากนั้นเราก็จะกลับไปที่จุดรวมพลนะคะ ไปก็มันกลับก็มัน พี่ขับรถได้มันมากๆ ดูได้จากสีหน้าของสมาชิกทุกคนในรถนะคะ และเราก็เดินทางมาถึงท่าเรือแล้วนะคะกำลังจะเดินทางกลับไปพักที่ศูนย์วิจัยระยอง ได้เวลาโบกมือลานางผีเสื้อสมุทรแล้วนะคะ
ตอนกลางคืนพวกเราก็ทำการสำรวจสิ่งมีชีวิตและหญ้าทะเลกันต่อ ที่ศูนย์วิจัยระยองก็มีสิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจหลายอย่าง อุปกรณ์ที่เราใช้ในการเก็บตัวอย่างก็คือ corer นั่นเอง อุปกรณ์นี้สามารถใช้ดูการแบ่งชั้นของดินได้ด้วยนะคะ และนี่ก็คือสัตว์น้ำต่างๆที่ชาวบ้านแถวนั้นนะคะ ได้เก็บมาในเวลาตอนกลางคืนค่ะ แม้ว่าจะเป็นเวลานี้แต่พวกเราก็ยังเจอสิ่งมีชีวิตที่มีความหลากหลายมาก เช้าวันถัดมานะคะ อาจารย์ก็ได้มีการอธิบายโครงสร้างหญ้าทะเลอีกด้วยค่ะ ซึ่งหญ้าส่วนมากที่เราพบก็คือหญ้าใบมะกรูดกับหญ้ากุ้ยช่ายเข็มนั่นเองค่ะ
พวกเราได้มีโอกาสไปดูชาวประมงที่กำลังกู้อวนกันอยู่นะคะ ไปเดินดูแพปู ซึ่งปูตัวใหญ่มากๆ เขากำลังแกะกันอยู่อย่างเมามันเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะเราก็เดินทางกลับค่ะ ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นดวงดีหรือเปล่า ที่ตลอดทริปนั้นน้ำไม่ไหล ไม่ได้อาบน้ำกันเลยค่ะ ตั้งแต่เมื่อคืน แต่ก็จบทริปด้วยดีนะคะ ต้องขอบคุณผู้ปกครองพ่อแม่ที่อาสาพาไปในทริปนี้นะคะ